อ่ะ ต่อไปผมก็จะมาพูดถึงเรื่องการ diff integrate แล้วก็ใช้เครื่องคิดเลขแทนค่าแหละนี้โจทย์ก็ตั้งขึ้นเองอะนะ ไม่รู้จะตั้งหาโจทย์ที่ไหนมันก็หายากอยู่ ทีนี้โจทย์เขาก็ว่ามันมีฟังก์ชัน v มาเท่ากับ 20t บวก 5 ข้อที่ 1 ก็จงหา อะไร จงหาความเร่ง a ที่ t เท่ากับ 8 ข้อที่ 2 จงหาระยะทางที่ t 10 ถึง t 15 ก็คือเป็นช่วงขอบเขตบนขอบเขตล่างนะ t 10 ถึง t 20 แล้วกัน 15เว้ย อะไรมัน t 20 t 20 t 10 ถึง t 20 ก็คือจะมีขอบเขตบนขอบเขตล่างมาให้ ทีนี้เรื่องข้อหนึ่งเราต้อง diff นะใช่ไหมเรามีฟังก์ชัน v diff เทียบกับเวลาก็คือ diff เทียบ t เราจะได้ a คือข้อที่2นี่ก็จะเป็นการอินทิเกรตฟังก์ชัน v แล้วเราจะได้ฟังก์ชัน x นะฟังก์ชันของ x ฟังก์ชัน t ในรูปแบบของ x ทีนี้ผมทำทีละข้อ แล้วก็เดี๋ยวแทนค่าเครื่องคิดเลขเทียบกับเราคิดเอง เดี๋ยวให้มันทันในเวลา 10 นาทีเนี่ยเรามี v นี่ใช่ไหมเราก็ diff เลย v diff v ใช่ไหมแล้วก็เขียน diff dv by dt แล้วก็เท่ากับ a นะเรา diff v เทียบกับ dv diff v เทียบกับ t ก็ dv by dt ตรงนี้ก็ diff เทียบหมดเลย ก็คือ diff 20t บวก 5 by dt ทีนี้การกระจายเข้าไปอะไรผมจะไม่เขียนแล้วนะ ผมก็ diff สดเลยนะ เพราะว่าได้อธิบายไปคลิปกันก่อน แล้วก็ diff 20t เทียบ t ก็คือ diff 20t เทียบ t diff เสร็จก็เหลือ 20 ใช่ไหม diff 20 เอาค่าคงที่ออกมา diff เอาค่า diff 20t เอาค่าคงที่ตบมาหน้า diff ก็คือเอา20 ตบออกมา d เหลือ dt by dt ก็เท่ากับ 1 1 ก็คือตัดออกไปก็เหลือ 20 ถูกไหมพจน์แรกได้เนี่ย diff 5 ส่วน t diff ค่าคงที่ได้ 0 ฉะนั้นก็ 20บวก0ก็เท่ากับ 20งั้น a เท่ากับ 20คำตอบ a เท่ากับ 20 เมตร per sec square เมื่อวินาทีที่ 8 หมายถึงว่าปกติแล้วถ้ามันมีค่า t ถ้า diff ออกมาแล้วมันมีค่า t ก็คือเราต้องเอา 8 ไปใส่ใน t เนาะแล้วมันจะได้ 160 อย่างเงี้ย แต่ว่าอันนี้มันไม่มีค่า t พูดง่ายๆมัน diff แล้ว t หาย ฉะนั้นเมื่อวินาทีที่ 8 t เท่ากับ 8 มันก็ได้ 20 9 ก็ได้ 20 1 ก็ได้ 20 เหมือนมันเป็นความเร่งคงที่ คือฟังก์ชันความเร็วตัวนี้เป็นความเร่งคงที่อ่ะพูดง่ายๆอันนี้ก็เราก็ทำโจทย์เสร็จแล้วได้ a แล้วได้ฟังก์ชัน a มาแล้วจริงๆนั้นตัวนี้มันตอบเป็นฟังก์ชัน a นะแต่ว่าเราก็ตอบไปว่าt 8จะได้ a เท่ากับ 20 เมตร per sec คือ t อะไรก็ได้เท่านี้หมด square ความเร่งต้องเป็น sec square เนาะอ่ะทีนี้ข้อ 2 ข้อ 2 เรามานั่งคิดต่อข้อ 2 ฟังก์ชันเดิมเลยคือ v เท่ากับ 20t บวก 5 ใช่ไหมทีนี้เราจะหาฟังก์ชัน x ใช่ไหมเราจะฟังก์ชัน x ก็คือหาระยะทางแล้วก็ integrate ก่อนที่เราจะใส่ integrate เข้าไปเราต้องใส่อะไร ใส่ diff เข้าไปก่อน dv แล้วข้างล่างก็ dt ใช่ไหมเราย้าย dt กลับไปฝั่งนี้ เราย้าย dt เข้าไปกลับไปฝั่งนี้ เดี๋ยวแป๊บนึง ทีนี้เราเมื่อกี้มันเป็นฟังก์ชัน v เท่ากับ 20t บวก 5 เราจะ diff เราจะ integrate มันเราต้องใส่เทียบตัวแปรไปก่อน integrate เทียบตัวแปรก็คือ dv by dt เรา dt ย้ายขึ้นมาปุ๊บ เหมือนเราหารอยู่ก็ย้ายขึ้นมา ทีนี้เราก็ integrate ได้ละเราก็ integrate ปุ๊บ integrate แล้วก็ integrate สองข้างใช่ไหมเหมือนเราคูณเข้าทั้งสองข้างหารเข้าทั้งสองข้างละก็ integrate สองข้างเพราะมันเป็นสมการมันเท่ากันอยู่ตอนแรก v เท่ากับอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเราคนนี้ integrate ก็ตัดกัน integrate ตัดกันมันจะได้ x หรือเป็นฟังก์ชัน x ทีนี้ integrate ก็กระจายเข้าไปในนี้ใน 20t บวก 5 แล้วก็ dt กระจายเข้าไปทีนี้เราจะเขียนก็ได้ หรือจะไม่เขียนก็แล้วแต่เราเอา integrate เขียนดีกว่าเดี๋ยวงง integrate 20t dt บวก integrate 5 dt เอา integrate ทีละตัว integrate 20t dt ก็ได้เอา 20 ออกมาข้างหน้า integrate แล้ว integrate t integrate t ได้อะไร integrate t ได้ t กำลังสองส่วน2ใช่ไหมบวก integrate 5 dt integrate ค่าคงที่ เอาค่าคงที่ออกข้างหน้า เมื่อกี้สูตรเราว่าไงนะ integrate เอาค่าคงที่มาข้างหน้าก่อนเอาค่าคงที่มาข้างหน้าเดี๋ยวงงเอาค่าคงที่เอาข้างหน้าใช่ไหม integrate 5 t dt เอาค่าคงที่มาข้างหน้า แล้ว integrate dt ได้ t ถูกไหม integrate du ได้ u บวก c integrate dt ได้ t บวก c แต่ทั้งหมดทั้งมวล integrate เสร็จแล้วเนี่ยมันต้องบวก c ด้วย ทั้งพจน์ทั้งหมด อันนี้ก็หารกันจัดรูปให้มันเป็นพจน์ที่สวยงาม หารกันเหลือ 10t กำลังสองบวก 5t บวก c นี่ก็เป็นคำตอบ แต่เราอย่างที่เราบอกถ้าเราฟังก์ชันง่ายๆอย่างเงี้ยเราสามารถตรวจคำตอบได้โดยการ diff กลับไป เราก็ลอง diff กลับไป diff สดๆกลับไป ว่ามันเท่ากับฟังก์ชันที่เราได้มาหรือเปล่า อันนี้เราก็ diff ไป diff 10t กำลังสอง diff คือเอาเลขชี้กำลังตกลงมา2 diff 10t กำลังสองก็เท่ากับ2มาคูณ10ก็เป็น 20t กำลัง n ลบ1ก็เหลือ10 20t ใช่ไหม diff 5t ได้5 20t บวก5เท่าเดิม แสดงว่าเรา integrate ถูกแล้ว ถูกไหมพวกนี้เรา integrate ถูกแล้ว เมื่อ integrate ถูกแล้วเขาหาโจทย์ก็หาอะไรทีนี้เราได้ฟังก์ชันเรา integrate v มาใช่ไหมเรา integrate v แล้วเราจะได้เรา integrate v ที่เป็นฟังก์ชัน t เรา integrate v ที่เป็นฟังก์ชันได้ integrate ได้ผลออกมาเป็นค่า x คือระยะทางหรือตำแหน่งนั่นแหละ ที่เป็นฟังก์ชัน t เราก็ต้องแทนค่า t เข้าไป เพื่อที่จะ t เข้าไปเพื่อที่จะกำหนดเขาเรียกแทนค่าไปเพื่อกำหนดขอบเขตเราจะได้เป็นค่าตัวเลข ซึ่งตรงนี้เขามีฟังก์ชันบนล่างก็คือ 10 กับ 20 ทีนี้อันนี้ผม integrate แบบไม่จำกัดค่า การจำกัดค่าก็คือเราต้องใส่ค่าตัวเลขตรงนี้เป็นอะไร ข้างล่างเป็น 10 ข้างบนเป็น 20 ใช่ไหม บางทีเขาก็จะเขียนแบบเนี้ยแบบอย่างเงี้ย พอ integrate มาแล้วเขาก็จะมีพอได้ฟังก์ชันมาเป็นรูปนี้เนาะเขาก็จะเขียนอย่างนี้ ถ้ามันจำกัดเขตเขาจะเขียน 10 t กำลังสองบวก 5t และไม่เขียน c คือมันจะเขียนไม่เขียนมันก็เหมือนกัน แล้วเขาก็เอาขอบเขตมาเขียนตรงนี้ซึบ10กับ 20 เราจะติด c ไว้ก็ได้ มันคือได้คำตอบเหมือนกัน มันเป็นฟังก์ชันเดียวกันนะคำตอบเหมือนกัน แต่ที่เราแทนค่าเราก็เขียนแบบนี้ หรือจะเขียนแบบนี้เราค่อยมาแทนค่าที่หลังก็ได้ ทีนี้เราก็แทนค่าอะไรไป เราก็จะเขียนว่า x x อะไร x x ที่เราคิด x ขอบเขตเขตอะไรเขตล่างก่อน ผมคิดขอบเขตล่างคือ x 10ก็เท่ากับอะไรที่เป็น t เราแทนด้วย 10 หมดก็ได้เป็น 10 นะมุมมองตรงนี้เนาะ10 วงเล็บ t กำลังสองก็คือ 10กำลังสองเขียนล้อตามไปเลยครับ บวก 5t 5t ก็ต้องเป็น 10 50 ใช่ไหม5บวก5คูณ10 แล้วก็คิดตัวเลขออกมาตัวนี้ 10 ยกกำลังสองก็ 100 คูณอีก 10 ก็เป็น 1,000 นะแล้วก็บวกอีกเท่าไหร่5คูณ10เป็น50ก็เท่ากับ 1,050 อันนี้คือ x ที่ t เท่ากับ10ต่อไปแล้วก็คิดขอบเขตบนนี่ขอบเขตล่างใช่ไหมขอบเขตบน x เท่ากับอะไร x เท่ากับ20เราก็ทำเหมือนเดิมเพียงแค่แทน t เป็น20 t 20ยกกำลัง2บวก 5t ก็คือ5 20เราก็คิดตัวเลขออกมา ตัวเลขออกมาก็คือ20คูณ20เท่าไหร่400ถูกไหม400 4,000 2ยกกำลัง2เป็น4 0ใน2ตัว400แล้วก็ไปคูณ10เป็น0 3ตัว4,000บวก5 2 10มี0อีกตัวหนึ่งก็เป็น100ก็ตอบ 4,100 เราไม่ได้ตอบแค่นี้เราต้องเอา x บนมาลบ x ล่างขอบเขตบนลบขอบล่างก็คือ x 20ลบ x 10เท่ากับ 4,100 ลบ 1,050 เท่ากับอะไร เท่ากับ คิดเลขไม่ค่อยถูกเดี๋ยว คือคิดเลขอยู่นะ เอา 4,100 ลบ 1,050 ปึ๊บ เท่ากับ 3,050 อันนี้ก็ต้องเป็นระยะนะเป็นเมตรตัวนี้เป็นตำแหน่งมัน เป็นตำแหน่งเป็นพิกัดมัน ว่าถ้าพิกัดที่10 x 10เนี่ย อนุภาคตัวนี้มันอยู่ที่ระยะ1505ที่20วิอนุภาคมันอยู่ที่ 4,000 แล้วเราต้องการชูช่วงมัน ช่วงระหว่าง10ถึง10แล้วก็เอามาลบกันแล้วก็จะได้ระยะ x ระยะเดลต้า x ถ้าพูดได้ถูกก็ระยะเดลต้า x ระยะเดลต้า x ทีนี้มันเป็นเรื่องการ integrate เราก็จะเอาเครื่องคิดเลขมาใช้ integrate ส่วนไอ้ diff เนี่ยผมไม่โชว์เครื่องคิดเลขให้แล้วกันเพราะว่ามันทำในคลิปที่แล้วละทีนี้ integrate ทำไงก็ไม่มีอะไรมากแทนค่าง่ายๆตอนแรกเรามีฟังก์ชันแรกคืออะไรฟังก์ชันแรกคือ 20t ใช่ไหม 20t 5เราก็ จะเห็นเครื่องคิดเลขตรงนี้เนาะ ไม่ต้องไปโหมดไหนก็คือโหมดพีชคณิตธรรมดาเนี่ยแหละแต่เราใช้ integrate ปุ๊บเรากด integrate เข้าไปก็จะเห็นอะไร เราก็จะเห็นขอบเขตบนขอบเขตล่าง ขอบเขตบนขอบล่างแล้วก็มี3ช่องให้เราเติมพูดง่ายๆมีขอบเขตบนขอบเขตล่างแล้วก็ ตัวฟังก์ชันเราก็ใส่ฟังก์ชันให้มันตรงเรา integrate ได้แค่ชั้นเดียวนะ หมายความว่าข้อนี้ถ้าเป็นโจทย์ความเร่งมาเนี่ยแล้วให้เรา integrate กลับไปหาค่า หาค่า x เนี่ยเราไม่สามารถใช้เครื่องคิดเลขได้นะ คือเราต้องอินทิเกรตมือเอา แต่เราสามารถใช้เครื่องคิดเลขตรวจสอบค่าได้ โดยการอินทิเกรตเสร็จแล้วเราก็แทนค่าตามฟังก์ชันที่เราอินทิเกรตได้ ตรวจสอบด้วยเครื่องคิดเลขได้ แต่ทีนี้เราเขาอินทิเกรตชั้นเดียวก็คืออินทิเกรต v ใช่ไหมอินทิเกรต v ค่านี้เนี่ย v ค่านี้เอามาใส่ในนี้อินทิเกรตใส่จำกัดเขตคือขอบเขตบนขอบเขตล่างคือ 10 ล่างแล้วก็ 20 มันจะได้คำตอบตามที่เราคำนวณได้คือ 3,050 หรือเปล่า อันนี้คือวิธีการใช้เครื่องคิดเลขมาเริ่มกันก็คือว่าเราก็จะแทนค่าฟังก์ชันที่เคอร์เซอร์มันกระพริบแล้วก็แทนค่า 20 20 อะไร 20x เพราะเครื่องคิดเลขมีแต่ x อย่างเดียวถูกไหมคือ x จะเป็นตัวแปรอะไรก็ได้ฮะมันเป็น x แล้วกัน คืออาจจะเป็น t เป็น z เป็นกอไก่ขอไข่ในกอให้ขออะไรก็ คือในเครื่องคิดเลข key เป็น x จบแค่นั้น โอเค 20t แล้วก็คือ 20x บวก 5นี่ฟังก์ชันเราถูกต้องใช่ไหมเมื่อฟังก์ชันเราถูกต้องเราเลื่อนเคอร์เซอร์มาปึ๊บแล้วเราก็ให้มันมาอยู่กับพริบกดลงกดขึ้นให้มันกระพริบล่างกระพริบล่างเราใส่อะไรขอบเขตล่างคือเรากำหนดว่า 10 ใช่ไหม t ที่ 10 ขอบเขตบนเรากดขึ้นไป 20 คำตอบออกมาก็ต้อง 3,050 ตรงกับที่เราคำนวณได้ นี่คือการแทนค่าด้วยการอินทิเกรตก็จบแค่นี้ อันนี้ก็จะเป็นการใช้เครื่องคิดเลขก็ไม่มีอะไร แต่ถ้าในกรณีที่มันอินทิเกรต2ชั้นนะ2ออเดอร์2เขาเรียก2อะไรไม่รู้2ครั้งอ่ะก็คือมีค่าฟังก์ชัน a มาให้เราหาค่าฟังก์ชัน x ใช่ไหมฟังก์ชัน t ในเทอมของ a อ่ะนะ a เท่ากับ ft แล้วเราอินทิเกรตกลับไปเพื่อหา x เท่ากับ ft เนี่ยเราต้องอินทิเกรตไป2ครั้ง ครั้งแรกเราอินทิเกรตไปเราได้ v ใช่ไหม v เท่ากับ ft ใช่ไหมแล้วอินทิเกรต v อีกทีหนึ่งแล้วถ้าเท่ากับ x ถ้าเราจะไปเขียนเป็นภาษาคณิตศาสตร์เราก็จะเขียนได้อย่างนี้ ภาษาคณิตศาสตร์ก็คือ เราก็จะได้ว่า a เท่ากับ ft a เป็นฟังก์ชันของ t เมื่อเราอินทิเกรต a เราก็จะได้ v เท่ากับ ft นะ เมื่อเราอินทิเกรต v เราก็จะได้ x เท่ากับ ft ในทางกลับกันถ้าเรา diff พวกชุดนี้ diff ขึ้นไปใช่ไหม diff เราจะได้ตัวนี้เราก็ diff อะไร diff x เทียบ t เราก็จะได้ v เหมือนกัน เราก็จะได้ฟังก์ชันนี้ แล้วถ้าเราขึ้นไปจะได้ a เราก็ diff อะไร diff v ถูกไหมเทียบ t ฉะนั้นถ้าเรา d Dx กำลังสอง d กำลังสอง x คือ diff สองครั้ง อย่างเงี้ยเขาเขียนอย่างเงี้ย มันก็คือเราจะได้เท่ากับ เราก็จะได้เท่ากับ a เพราะเรา diff สองครั้ง diff diff d diff แล้วก็กำลังสอง x ก็คือ diff x ทั้งหมดสองครั้ง จะได้ a ประมาณนี้ก็คือมันจะเป็นภาษาคณิตศาสตร์ประมาณนี้ ก็ไม่มีอะไรก็แทนค่า แต่นี้ trick ในการที่เราจะ integrate หรือ diff สองครั้งเราจะทำได้ยังไงว่ามันตรงไม่ตรง มันก็มี เราก็แทนค่า diff ครั้งหนึ่งก็ไม่ได้อยู่ดีเนาะมันไม่ได้ เราต้องหัด diff หัด integrate ด้วย เราจะพึ่งเครื่องคิดเลขอย่างเดียวไม่ได้ เราจะเอาเครื่องคิดเลขไปตัวคำตอบมันได้ แต่เราไม่สามารถให้เครื่องคิดเลขมันออกมาเป็น ฟังก์ชันแรกได้ ฟังก์ชัน สมมุติว่าโจทย์ให้ มันเป็นเรื่อง diff แล้วกัน โจทย์ให้ x มา แล้วเราให้เราหาความเร่ง เราก็ต้อง diff เป็นฟังก์ชัน2ฟังก์ชันคือ diff ได้ v diff ได้ a แล้วเราค่อยแทนค่า นะแทนค่าปกติเหมือนเราคำนวณมือเนี่ย เราไม่สามารถแทนค่าใช้เครื่องคิดเลขได้ ซึ่งถ้าเราเอาจริงๆแล้วไอ้ที่ผมบอกกล่าวไปในคลิปการใช้การ diff เบื้องต้น การ integrate เบื้องต้นจริงๆ ถ้าทำบ่อยๆ ก็แทนค่าได้แล้ว ไม่มีอะไร diff เป็น integrate เป็นแทนค่ามันก็ได้หมด โอเค แค่นี้เดี๋ยว คลิปต่อๆไปผมก็จะทำโจทย์ไล่แล้วนะ ผมจะทำโจทย์ไล่ เป็นข้อๆบทที่1ไปเรื่อยๆ บทที่1เอาในหนังสือก่อน มันจะไม่มีเวลาทัน เพราะบางข้อในหนังสือผมก็ ทำได้บ้างทำไม่ได้บ้าง แต่พยายามจะทำได้ พยายามจะทำให้ได้แล้วก็จะส่งเป็นคลิปไป มันจะได้เข้าใจด้วยกัน เพราะว่าการที่ผมได้ส่งคลิปไป มันก็ดีอย่างผมก็เหมือนกับผมได้ทบทวนด้วยตัวเองด้วยนะ แล้วทุกคนก็จะได้รู้ว่าทำถูกไม่ทำไม่ถูกอะไรเงี้ย ถ้าไม่ถูกก็แย้งมานะ เพราะบางทีผมก็ ทำออกไปแล้ว ผมก็ไม่รู้ว่าถูกไม่ถูก คือ ถ้าอันไหนชัวร์ผมก็จะบอกว่าชัวร์ถ้าอันไหนไม่ชัวร์ผมก็จะทำไปด้วยหลักการที่คิดว่าถูกต้อง แต่บางทีผมคิดไปแล้วเนี่ย มันอาจจะมีข้อผิดพลาด ผิดวิธีคิดก็มีคำนวณผิดก็มีอันไหนผิดอะไรก็แย้งมาแล้วกัน เพราะว่า ก็มาแชร์กันนะเหมือนมาแชร์กันอย่างอะไรที่ผมผิดแล้วผมก็จะกลับมาอธิบายใหม่ มาบอกว่าเอ้ยผมผิดตรงนี้เว้ยผมผิดตรงนี้ เพราะว่าการที่เรา ทำแล้วเรา รู้ว่าเราผิดตรงไหนนี่เป็นสิ่งที่ดีนะ เพราะมันจะทำให้เราเอ้ยจำได้ว่าตรงนี้มันต้องเป็นอย่างนี้ว่ะมันต้องเป็นอย่างนี้ มันถึงจะคือมันเป็นการ หาข้อผิดพลาดอ่ะ การหาข้อผิดพลาดมันทำให้เราเจอปัญหาแล้วเราจะเก่งขึ้น เราจะรู้ว่าต่อไปถ้าเราทำแบบนี้มันจะมีข้อผิดพลาดประมาณนี้นะเราต้องระวังเรื่องนี้นะ ซึ่งต่างจากการที่เราไม่ทำโจทย์เพราะถ้าเราไม่ทำโจทย์เราก็จะไม่เจอข้อผิดพลาดเมื่อเราไม่เจอข้อผิดพลาดเราทำไปเราก็จะไม่รู้ว่าเราทำถูกหรือทำผิดแค่นั้นแหละ โอเคจบคลิปนี้ทุกอย่างจากการใช้เครื่องคิดเลขไม่ว่าจะเป็นเรื่องเวกเตอร์ diff integrate บอกไปหมดแล้ว ทีนี้ถ้ามันจะมีฟังก์ชันอื่นที่มาเกี่ยวข้องในการใช้เครื่องคิดเลขเช่น sin cos tan คือผมจะไม่สอนตอนไม่สอนไม่บอกตอนนี้มันก็ไม่มีอะไรมาก sin cos tan มันก็เป็นแค่แทนค่า sin เท่าไหร่มุมเท่าไหร่ เราอยากหามุมก็ arc sin arc cos ไปถ้าเรามีฟังก์ชันไหนก็ arc ไป arc กลับมาแค่นั้น แล้วก็จะเป็นฟังก์ชันอื่นๆเช่นฟังก์ชัน log ln หรือฟังก์ชันทาง stat เรายังไม่ถึงซึ่งผมก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน <laughs> เอาเป็นว่าถ้าเราไปเรียน stat เมื่อไหร่ stat นี่คือสถิติวิศวกรรมนะไม่ใช่ static สถิติ statistic สถิติ ก็เรียน stat เมื่อไหร่ก็ค่อยมาดูว่ามันก็เป็นมีเครื่องคิดเลขก็ใช้ได้มันมีคำนวณเรื่อง การเบี่ยงเบน SD หา x เฉลี่ย x bar อะไรประมาณนี้ chi square แล้วมันถึงไหนก็ไม่รู้เนี่ย หาความน่าจะเป็นได้ด้วยมั้งเนี่ยเครื่องคิดเลขมันก็หาได้มัน ค่าป๊อปอะไรค่าอะไรผมลืมไปหมดละมันน่าจะใช้ได้แต่ว่าเราต้องไปเรียน เข้าใจแล้วค่อยเอามาแทนค่าในเครื่องคิดเลข อ่ะโอเคผมจบแค่นี้ครับ